สวัสดีทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Merendathai นะคะ วันนี้เราจะมาทำเทคนิคนะคะ บีบครีมนะคะ ตกแต่งคัพเค้กเนาะธีมในวันนี้นะคะก็เป็นธีมพาสเทลนะคะ มาดูอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ เวลาที่เราจะบีบคัพเค้กเนี่ย อย่างแรกเลยก็ต้องมีคัพเค้กใช่ไหม อันนี้เป็น sponge cake นะคะ อบมาแล้วเนาะโอเคไหม ใครที่มีบราวนี่อ่าเป็นคัพเค้กบราวนี่ได้เลย ใครที่มีชิฟฟ่อนก็อบมาได้เลยนะคะ โอเค เรามีคัพเค้กเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมีหัวบีบนั่นเองนะคะ ซึ่งหัวบีบเนี่ยเดี๋ยวก็จะอธิบายไปทีละแบบนะ หัวบีบหัวบีบที่เราใช้วันนี้นะคะ มันจะเป็นหัวบีบเฉพาะนะคะ เฉพาะก็คือว่าจะเป็นหัวใหญ่แบบนี้บีบออกมาก็จะได้เป็นดอกแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราซื้อเป็นเซตนะ เราอาจจะเคยเห็นนะคะ เขาจะขายเป็นเซตหนึ่งเลยเซตเซตคือมีเยอะมากนะคะ มีหัวบีบเยอะมากแต่จะเป็นหัวเล็กๆนะ อันนั้นใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าบีบออกมาเนี่ยมันก็จะให้ลวดลวดลายที่แตกต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ บีบคัพเค้กตะกี้ที่โชว์ให้ดูแล้วนะคะ ก็ให้ซื้อหัวบีบเบอร์ดังต่อไปนี้ เบอร์ หนึ่ง เอ็ม เบอร์ สอง ดี เบอร์ หนึ่ง อี แล้วก็อันนี้เป็นหัวแฉกนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ มิล อันนี้มันไม่ได้มีบอกเบอร์นะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน อ่ะ หัวแฉกเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ มิลนะคะ นี่คือหัวบีบทั้งหมด คือที่จริง หนึ่ง อี กับหัวแฉกเนี่ยมันใช้ร่วมกันได้ มันใช้แทนกันได้ บีบออกมาก็จะ สวยคมเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะจัดเลยนะคะ ก็เป็นสี่หัวนี้นะคะ ที่ออกบีบออกมาก็จะได้คัพเค้กที่ก้อย โชว์ให้ดูนะคะ ก็จะมีครีมนะคะ ครีมวันนี้เราใช้เป็นบัตเตอร์ครีมนะ เริ่มกันเลยเนาะ เราก็จะเอาหัวบีบนะคะ ใส่ในถุงบีบเข้าไปแบบนี้ เราก็จะ ใส่ในแก้วแบบนี้นะคะ ใส่ในแก้วไว้เลย แล้วจากนั้นนะคะ ตัวครีมเนี่ยทำไมถึงต้องใช้เป็นบัตเตอร์ครีมใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวบัตเตอร์นะคะ เวลาที่เราตีเราจำไว้แบบนี้นะ บัตเตอร์ครีมกับวิปปิ้งมันจะคนละอย่างกัน ตัวนี้คือตัวบัตเตอร์นะคะ บัตเตอร์ก็คือเป็นครีมเนยนะคะ ครีมเนยทำมาจากเมอแรงผสมกับตัวเนยนะคะ เนยเนี่ยให้ใช้เนยจืดนะคะ แล้วก็เติมเกลือเข้าไปนี่ก็แล้วแต่สูตรเนาะสำหรับใครที่เรียนกับก้อยนะคะ ก้อยสอนเป็นสูตร sweet buttercream ใช่ไหมคะ ก็จะใช้เนยจืดเนยเค็มใช่ไหม อ่ะ ส่วนตัว วิปปิ้งนะคะ มันก็จะเป็นกล่องวิปปิ้งครีมตีขึ้นมากลายเป็นวิปครีมนะคะสำหรับตัวครีมเนยเนี่ยก็คือบัตเตอร์ครีมเนี่ยเราสามารถที่จะตีนะคะ ตีแล้วแล้วก็ ทิ้งไว้ได้นานมาก ยิ่งตีนานยิ่งจะเนียน แต่ถ้าเกิดเป็นวิปปิ้งนะคะ ให้ตีประมาณสักหนึ่งนาทีแล้วก็พอเลย ยิ่งตีนานยิ่งพัง โอเคไหมวิปปิ้งต้องตีแค่ไม่เกินหนึ่งนาที แต่อันนี้ให้ตีไปเลยประมาณ ยี่สิบ นาที ยิ่งตีนานยิ่งเนียนนะคะ ตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยพอเราตีออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันสามารถตั้งได้ข้างนอกเนี่ยหนึ่งวันนี่วางไว้แบบนี้เลย หาอะไรครอบนะคะ วางไว้หนึ่งวัน แล้วก็ใส่ในตู้เย็นนะคะ ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ได้นาน ห้า วันถึง เจ็ด วันไปเลย โอเคไหม แล้วก็ใส่ในช่องฟรีซนานเป็นช่องฟรีซนะคะ นานเป็น หนึ่ง เดือน สอง เดือนไปเลย ก็จะชอบตี พอตีเสร็จแล้วนะคะ ตีครีมเสร็จแล้วแบบนี้ก็จะใส่ในถุง ใส่ในถุงเสร็จแล้วก็ใส่ในฟรีซไว้นานเป็น สอง เดือนไปเลยนะคะ ทีนี้อันนี้เราตีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรายังไม่พร้อมที่ทำตอนนี้ ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง คืน ตัวครีมนะคะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ ตัวครีมมันจะกลายเป็นแบบนี้ พอตีไปนะคะ ตีเสร็จแล้วพักไว้ข้างนอก นานมาก อันนี้ก็พักไว้ประมาณสัก สอง ชั่วโมงนะ ตีตอนเช้า มันจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ มันจะเป็นครีมที่ไม่เนียนแล้วนะคะ มีฟองอากาศแบบนี้มันบวมขึ้นมาแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการ warm เนี่ย เวลา warm เรา warm แบบนี้นะคะ ใช้ไม้พายเนี่ยนะคะ บี้ลงไป เทคนิคนี้นะคะ สอนอยู่ในคอร์สเค้กสไตล์ฝรั่งนะคะ เราใช้ไม้พายเนี่ย บี้ครีมแบบนี้ ซ้ายขวากวาดไปมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ warm ไปมาแบบนี้ ปาดซ้ายขวาแบบนี้ก็จะกลายเป็นครีมที่เนียนแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในถุงบีบเลยค่ะ เราใส่ในถุงบีบใส่ในแก้วแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะ จับ นี่ เคาะเคาะเคาะลงแบบนี้ให้ครีมมันลง เราก็ต้องดูดีๆนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ สะบัดสะบัดแบบนี้ จากนั้นก็จะตัดปลายนะคะ ตัดปลายเลย วิธีตัดปลายนะคะ เราจะตัดนะคะ ให้มันเลยขึ้นมา ให้มันเลยขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ตัดปุ๊บ โอเค ให้มันเลยตัวแฉกขึ้นมา หลายคนนะ พอตัด พอบีบออกมาคุณครูทำไมมัน มันไม่คมใช่ไหมคะ ทำไมพอบีบเสร็จแล้วมันไม่คมเลย เพราะว่าเราตัด ตัดน้อยไปนะคะ ตัดเยอะๆเลย นี่เห็นไหมให้มันเลยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการบีบกัน อันนี้คือสีที่หนึ่ง เดี๋ยวก็จะใส่ทั้งหมดสี่สี แล้วก็จะบีบพร้อมกันเลย โอเคไหม อีกหนึ่งอย่างที่ก้อยจะพาประยุกต์นะ คือว่าเราจะ เราจะไม่ไม่ใช้หัวบีบ คือเราจะทำหัวบีบขึ้นมาเอง เดี๋ยวก้อยจะเอาให้ดูนะ เราอีกหัวบีบหนึ่งเราทำแบบนี้ นะคะ ตัด เฉียงแบบนี้ ตัดเฉียงแบบนี้นะคะ ปึ๊บ อันนี้มันอาจจะดูว่าเราตัด ตัดไม่ต้องใหญ่มากนะ อันนี้ก็อาจจะตัดใหญ่ไปนิดนึงไม่เป็นไรประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการบีบแล้วนะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เอาคัพเค้กมาหนึ่งอัน แล้วตัวนี้เป็นหัวแฉกนะคะ หัวแฉก อ่า หัวบีบ แฉกนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางสิบมิลนะคะ เราจะบีบขั้นแรกเลยนะคะ เราบีบลงไปแบบนี้ตรง ไม่ใช่กึ่งกลางนะ ประมาณเกือบ ริมริมเกือบขอบขอบเค้กนะคะ บีบลงไปแล้วก็ ม้วนแล้วก็ออกมาแบบนี้ จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือหัวแฉกเส้นผ่านศูนย์กลางสิบมิล โอเคไหม เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ เราจะทำหลายๆสีนะ ก้อยก็จะเอาคัพเค้กตัวคัพเค้กนะคะ อันนี้คือเบามาก แล้วก็อันนี้ไปเลยนะ อีกอันหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้จะทำแบบนี้ เราบีบนะคะ แล้วก็อ่ะยกมือขึ้นนะคะ โยกไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็ถอยออกมา แล้วก็ ยกออกแบบนี้ เห็นกันไหม อีกรอบนะคะ อ่ะให้ดูใกล้ๆเลยนะเนี่ย มา แบบนี้นะคะ บีบยกมือขึ้น แล้วก็โยกไปข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็มาเข้ามาตรงกลางแบบนี้ นะคะ บีบตรงนี้ อ่ะ ตรงริมริมนะ จะไม่ใช่ตรงขอบ จะไม่ใช่ กลางนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ก้อยก็จะบีบ แบบนี้ ฟืบ หนึ่งอันแบบนี้ อันนี้นะคะ ก้อยก็จะอาจจะบีบตรงกลางแบบนี้ ฟืบ มาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือต่อไปเราจะใช้เป็นหัวบีบที่เราเนี่ย ทำขึ้นมาเอง นั่นก็คือเป็นสีขาวตัวนี้นะคะ วิธีการบีบเนี่ย เราจะบีบอย่างนี้ค่ะ เราจะบีบอย่างนี้นะคะ วิธีที่เราจะล็อกเนี่ย เราจับแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวถุงเนี่ยมาเกี่ยวกับนิ้วชี้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะบีบ แบบนี้ค่ะ วิธีการบีบนะคะทำอย่างนี้ คือเราต้องให้ครีมเนี่ยมันชิดลงไป กับตัวเค้กก่อน แล้วก็หมุนแบบนี้ แบบนี้ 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 แล้วก็เอาออก เวลาการบีบนะคะ ให้ค่อยๆบีบ โอเคไหม เวลาการบีบใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแชร์นะ เวลาบีบนะคะ เวลาบีบนะ ให้ค่อยๆบีบ เวลาที่เราเห็น ในคลิปนะคะใน YouTube หรือว่าในเว็บไซต์ <laughs> เขาจะทำวิดีโอเร็วๆนะคะ อันนั้นคือเขาเร่ง speed วิดีโอนะ คือชีวิตจริงแล้วความจริงแล้วเราต้องค่อยๆบีบบรรจงบีบก็ทำให้ดูอีกรอบ เราต้องค่อยๆบีบไม่ใช่ว่าทำแบบเร็วๆนะคะ อีกรอบนะอ่า บีบลงไปก่อนนะคะ ให้มันชิดกับเค้กแล้วก็ซิกแซกแบบนี้ แบบนี้ อ่ะแล้วก็เอาออกมาแบบนี้ โอเคทุกคนต่อไปนะคะเราก็ใช้เป็นอีกสีหนึ่งนี้เป็นสีชมพูนะคะ วิธีการบีบนะคะเหมือนเดิมก็ใช้เทคนิคเหมือนตัวนี้เลยนะ เรานะคะ อ่ะ ลงไปแบบนี้บีบยกขึ้น หมุนซ้ายมาขวาหยุดแล้วก็ออกแบบนี้ อ่ะ มาตรงนี้บ้างนะคะ วิธีการบีบนะบีบอย่างนี้นะคะ จับมือซ้ายเนี่ยจับตัวคัพเค้กนะคะ มือขวาเนี่ย อ่ะ บีบขึ้นมายกขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็วนนะคะ วนแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ค่อยๆเอาออกแบบนี้นะคะ อันนี้คือ หนึ่ง อี นะคะ หนึ่ง อี มันจะสวยมาก มันจะเป็นหัวใหญ่คือบีบออกมาแล้วก็จบทีเดียวเลย ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ก็บีบให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ บีบขึ้นมายกมือขึ้นนิดนึง วนซ้ายขวาค่อยๆ แล้วก็หยุด เวลาที่เราจะหยุดนะคะ เราจะออกเนี่ยเราต้องหยุดก่อน แล้วก็ค่อยๆออกแบบนี้ จะได้เป็นหัวนี้ นี่คือ หนึ่ง อี นะ นี่คือ หนึ่ง อี นะคะ อ่ะ ต่อไป หนึ่ง อี เนี่ยเราสามารถที่จะบีบ บีบนะคะ หยุดแล้วก็ดึงออกแบบนี้ได้ด้วย มันก็จะกลายเป็น อ่า เป็นดาวแบบนี้ นะคะ สวยๆเนาะ เดี๋ยววันนี้บีบอีกรอบหนึ่งให้ดูนะคะ นี้จาก หนึ่ง อี นะ บีบยกขึ้นโยกไปข้างหน้าแบบนี้ จาก หนึ่ง อี หนึ่ง อี มันจะหัวใหญ่ อ่า มันจะเป็นแบบนี้ โอเคไหม อันนี้ของก้อยใช้เป็น อ่า เบอร์เดิมก็คือว่าเป็นเบอร์ หนึ่ง เอ็ม นะ เพราะฉะนั้นวิธีการบีบนะคะ ก้อยก็จะบีบเติม คือเรา เราก็เติมเข้าไปตรงนี้ บีบ บีบวนแล้วก็ออกมาแบบนี้ นะคะ เห็นกันไหมเนาะ อ่ะ บีบนะคะ ฟึบ แบบนี้ เนาะ หนึ่ง เอ็ม เนี่ยเป็นอะไรที่มัน work มากๆนะคะ เบอร์ หนึ่ง เอ็ม เนี่ยชอบมากๆ หนึ่ง เอ็ม กับ สอง ดี นะ คือบีบออกมาแล้วจะได้เป็นดอกกุหลาบนะคะ หนึ่ง เอ็ม คือทุกคนต้องมีนะ ที่บ้านนะ ฟึบ โอเคไหม อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้นะคะ เราเนี่ยก็มีเม็ดน้ำตาล เม็ดไข่มุกอะไรต่างๆนะคะ เราก็จะ ตกแต่ง เนาะ ก็จะตกแต่งเลย วางลงไป โอเค เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นไฮไลท์เนาะ จะบอกเทคนิคการทำตัวนี้ ที่เราเนี่ยจะเอามาตกแต่ง นะคะ ซึ่งมันสวยมาก อ่ะ ไว้ตกแต่งเค้กได้นะ ปกติเราจะทำจากช็อกโกแลต นะคะ หรือว่าจากตัวน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ แต่อันนี้ เราจะทำมาจากตัวนี้ค่ะ ใครรู้จักตรงอันนี้บ้าง rice paper นะคะ เราเอาตัวนี้ เอาออกมานะคะ อันนี้คืออะไรเหรอคะ ใครเคยกินแหนมเนืองไหม <laughs> มันก็คือ ที่ห่อสลัดนะคะ สลัดโรใช่ไหม ตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะ เราเนี่ยเอาน้ำนะคะ ใส่ในใส่ในหม้อนะ ใส่เติมน้ำลงในหม้อนะคะ เสร็จแล้วก็หยดสีลงไป พอหยดสีลงไปปุ๊บคนให้การสีเป็นสีน้ำสีเจลสีอะไรก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวแผ่นเนี้ยตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาวางลงไปในน้ำนะคะ นะคะ แช่น้ำไว้ประมาณสักสองนาที เสร็จแล้วก็ปั้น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 นะคะ เอาน้ำออก แล้วก็เอาวางลงไปในกระดาษไข นะคะ อ่ะ วางแผ่ลงไปในกระดาษไข แล้วก็จัดทรง แบบนี้ให้มันแบบขยับขยับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปตากแดดนะคะ ประมาณสักสามชั่วโมง มันก็จะแห้งแบบนี้ แล้วก็เอาไปปักตกแต่งเค้กได้เลยนะคะ ไม่ละลายแล้วก็อยู่ได้นานมาก มันจะไม่เหมือนพวกช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตมันก็จะละลายใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะเอามาตกแต่งนะคะ เอาแผ่นที่เราได้เนี่ย มาตกแต่งค่ะ อ่า อย่างก้อยอันนี้ก้อยก็จะ นี่พอมันแห้งเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นรูปทรง รูปทรงที่เราจัดไว้เหมือนตอนต้นนะคะ แบบนี้นะ เราก็ อ่ะ วางลงไปเลย ตามใจชอบฟรีสไตล์เลยนะคะ ทีนี้ ก็จะได้แบบนี้ก้อยโชว์ให้ดูปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะดูแบบดูมีอะไรขึ้นมานะคะ ซึ่งมันแบบสวยมาก แล้วยิ่งโรยนี้ลงไปนะคะ สวยขึ้นมาอีกสิบระดับ สวยขึ้นมาอีกสิบระดับแบบนี้ มาดูเรื่องเม็ดไข่มุกนะคะ มีคนถามมาว่า เม็ดไข่มุกเนี่ยพอกินแล้วฟันแตกไหมคะ มีสิทธิ์นะ <laughs> มีสิทธิ์ฟันจะแตกได้นะ เม็ดไข่มุกนะคะ ปกติแล้วนะคะ โอเค ถ้าเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะนี่ก็ก็ซื้อที่เป็นแบรนด์ของอิตาลีนะเป็นแบรนด์เลยนะ ของแบรนด์เลยนะคะ เขาจะขายแบบนี้นะคะ โดยปกติแล้วเม็ดน้ำตาลแบบนี้นะคะมันคือน้ำตาลนะ เรากัดแน่นอนว่ามันแข็ง มันจะเหมือนลูกอมนะคะเพราะฉะนั้นแข็งเนี่ยคือเรื่องปกติ นะคะเราสั่งมาจากในเน็ตออนไลน์หรือว่าอันเนี้ยก้อยซื้อจากอิตาลีก็แข็งแบบ แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรา อยากจะทำเม็ดน้ำไข่มุกเนี่ยให้มันนิ่มนะคะทำเองค่ะโดยเอาน้ำตาลฟองดองค่ะมาทำแบบนี้เอาน้ำตาลฟองดองนะคะเสร็จแล้วเราก็จะปั้นนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้เป็นเล็กๆเยอะๆแบบนี้อะค่ะทำยังไงเหรอคะเนี่ยค่ะอยากจะได้เป็น เม็ดแบบนี้ทำไงคะก็นั่งปั้นวนไปค่ะนั่งปั้นวนไปอันนี้สำหรับใครที่อยากจะได้ ครีตัวเม็ดน้ำตาลที่ไม่แข็งนะคะพอปั้นเสร็จแล้วนะคะอ่ะมันก็จะได้กลมๆต้องปั้นให้กลมๆนะตัวน้ำตาลนะคะใช้เป็นน้ำตาลฟองดองของรินนะคะตอนนี้รินรินเขาออกแบบใหม่แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจเล็กๆเนี่ยนะคะซื้อมาเลยสีขาวแล้วก็มาผสมเอานะคะมาผสมสีเอาเนาะแล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะอันนี้มันคือ ผง เป็น glitter นะไม่ใช่ glitter เป็นผง เอ่อที่จะทำให้มันเป็นวาวาววับวับนะคะเป็นผงเป็นผงสำหรับตกแต่งงาน งานเค้ก นะคะ อ่ะก็จะทำแบบนี้นะ ผงเนี่ยใช้นิดเดียวพอใส่ลงไปแล้วเราก็จะวนแบบนี้ นะคะ เราก็จะวนแบบนี้ค่ะ วนๆไปแบบนี้แล้วก็วางข้างนอกนะคะพอเสร็จแล้วมันก็จะได้ตัวเม็ดไข่มุกที่แบบสวยมากร้อยสวยขึ้นอีกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเห็นไหม แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็วางข้างนอก เนี่ยค่ะเงาแวบเลย วางข้างนอกนะคะนานหนึ่งคืน หนึ่งคืนเลยก็จะกลายเป็นเม็ดแข็งๆแบบนี้ กลายเป็นเม็ดแข็งๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมแบบนี้นะ นี่ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย